ให้ จะพูดแบบนี้ค่ะขอโทษนะคะให้เอามือไว้ที่หน้าแข้งแล้วก็เจอหันหน้าเข้าหากันนะคะให้ หนึ่งนะคะคือให้ ให้ ให้ ค่ะให้เจอกันยังโอเคเอาทดสอบกันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่จิ้มมือเพื่อนหมุนด้วยหมุนด้วยห้าจับ ไหนได้ไหม ทันไหมคะทันไหมนี่เทสนะ อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะฝึกเอาค่ะเอาใหม่นะหนูขอหนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะ สองมา สาม จิ้มเพื่อนค่ะชี้นิ้วชี้นิ้วชี้อ่ะรอนิ้วชี้ปุ๊บจิ้มมาหาเพื่อนเลยค่ะค่ะจิ้มนะฝ่ามือนะสี่ สี่แล้วห้า มีใครได้บ้างมีใครได้บ้าง มีใครได้บ้างโอ้โหเอาสิเอาสิอันนี้เทส อันนี้ฝึกสมองมา ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาใหม่นะคะขอใหม่เอามือลงเอามือลงความพร้อมเอามือลงนะคะ ฟังไหม เด็กๆฟังไหมคะฟังคุณครูค่ะนักเรียนนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สามอุ้ยคืนแล้วอะยังไม่ทันสี่เลยสี่เอาละสิสี่ สี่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 ห้า ได้แล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห ได้โอ้โหเก่งมากค่ะเก่งมากเก่งมากข้างขวาจับเพื่อน ได้รางวัลนะคะ <laughs> ค่ะ รางวัล มีข้างขวามือข้างขวาจับเพื่อนได้ มือข้างขวาจับเพื่อนได้นี่ค่ะ ค่ะ ขา อันนี้ข้างขวา ข้างขวา ข้างขวา โอ้ยจับมือ ค่ะ นี่สามเมื่อกี้เหมือนจะไม่เห็นตรงนิ้วเนาะ ค่ะ อันนี้จะไม่ปล่อยเลยเนาะให้หมดเลยค่ะ ให้หมดเลยนะคะ มันจะมีรางวัลพิเศษนะคะ จะมีรางวัลพิเศษอยู่ค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะทานข้าวแล้วนะอยู่กับหนูนะคะ ให้หมดเลยเนี่ยให้ครบเลย ให้ครบเลยค่ะฝั่งโน้นฝั่งนี้ได้น้ำยาล้างจานเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะคือ ส้มโอแล้วก็สับปะรดนะคะ หมดแล้วยัง เอายังเอ่ย ฝั่งนี้ เหลืออีกกี่คนคะ หนึ่งข้างขวานะ อันนี้คือข้างขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13อันนี้ด้วยเหรอคะ โอ้โห 14 15